ศึกมวยดีวิถีไทยวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถ่ายทอดสดทางช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที คู่ที่ หนึ่ง สิงห์ดำ ศักดิ์แสนพล พบกับเพชรพยัคฆ์ พุทธประชาชื่น พิกัด หนึ่งร้อยสิบหก ปอนด์ สิงห์ดำ สิบห้า ปีจากสตูล สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซม เป็นมวยขวา มวยฝีมือครบเครื่อง ซ้อมเกียรติเขาน้อยสตูล ชกมา สามสิบเอ็ด ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนอินคา เพชรสี่หมื่นมาที่มวยดีวิถีไทยเมื่อ สิบสอง ตุลาคม หกสิบแปด ส่วนเพชรพยัคฆ์ สิบเจ็ด ปีจากศรีสะเกษสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซน เป็นมวยขวาครบเครื่อง ซ้อมสิทธิ์กำนันเหน่งชัยนาท ชกมวยมา หกสิบ ครั้งล่าสุดแพ้คะแนนเพชรดำสิงห์สารยา มาที่มวยดีวิถีไทยเมื่อ ห้า ตุลาคม หกสิบแปด มวยคู่นี้ชอบทางเพชรพยัคฆ์ดูว่าการผ่านมวยจะดีกว่า วันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้ชอบเพชรพยัคฆ์ พุทธประชาชื่นครับ คู่ที่สองเป็นกะเหลี่ยงไทย กอเพชรสุทธิพงศ์พบกับภาคเก้า พอรัชกิจประการ หรือภาคเก้า กาแฟวัวชนคนสู้ หนึ่งร้อยสี่ ปอนด์ กะเหลี่ยงไทย สิบสี่ ปีจากอำก๋อยเชียงใหม่สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซน เป็นมวยเข่าบู๊เดินติดในแข็งแกร่งในล้วนๆ ซ้อมกอเพชรสุทธิพงษ์เชียงใหม่ ชกมา สามสิบ ครั้งล่าสุดชนะน็อกยกสอง คิวทอง เกลียดทรงฤทธิ์มาที่มวยดีวิถีไทย ส่วนภาคเก้าสิบเก้า ปีจากสตูลสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซน เป็นมวยเข่าคล้ายกัน ซ้อมเกียรติเขาน้อยสตูล ชกมา สามสิบ ครั้งล่าสุดแพ้น็อกยอดเพชรโท บูมเด็กเซียนมาที่อ้อมน้อยมวย มวยคู่นี้เข่าเจอเข่าแต่ยังชอบทางกะเหลี่ยงไทย เดินสู้ ห้า ยก ชอบกะเหลี่ยงไทยสบายใจกว่าครับ
ต่อไปเป็นคู่ที่สามซึ่งเป็นคู่เอกของรายการ อสูรน้อยสิทธจาสิงห์พบศิลปไทยสากุลรัตน์พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์อสูรน้อย ยี่สิบห้า ปี จากขุนยวมแม่ฮ่องสอน สูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นมวยซ้ายมวยเดิน เตะขาต่อยหมัดบู๊สู้ซ้อมกองทัพภาคที่สามจังหวัดเพชรบูรณ์ชกมวยมา สี่สิบ ครั้งล่าสุดชนะคะแนน ลักดินแดงวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ มาที่มวยดีวิถีไทยส่วนคู่ชกศิลปะไทยอายุ สี่สิบเอ็ด ปีจากชัยภูมิสูงหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่องซ้อมศิษย์ครูชาติชัยภูมิชกมวยมา สองร้อย ครั้งล่าสุดแพ้อัญชัน เจ พาวเวอร์รูปภูเก็ตมาที่มวยดีวิถีไทย มวยคู่นี้ออกชอบทางมวยหนุ่มร่างกายสดดีกว่าชอบอสูรน้อยสิทธจะสิงห์สูสีกินกันที่ร่างกายครับธรรมชิก มาสรุปกันอีกครั้งคู่ที่หนึ่งชอบเพชรพยัคฆ์พุทธประชาชื่นการพันมวยดีกว่าครับคู่สองชอบกระเหลี่ยงไทยกอเพชรสุทธิพงษ์แข็งแกร่งในเหนียวกว่าเดินห้ายกไม่มีหมดครับคู่ที่สามคู่เอกชอบอสูรน้อยสิทธจาสิงห์หนุ่มสดร่างกายดีกว่าครับสมาชิก เข้าตัวถูกแต่งตัวพังทุนนะครับมวยแพ้ชนะกันได้ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวนครับสมาชิกเราสืบจริงเล่นจริงแพ้จริงชนะจริงไม่มีนั่งทางในครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีเฮงเฮงรวยรวยสวัสดีครับ